ตา
อ่ะขอจอขอใจัขอจอขอใจคร
สวัสดีคร บ อ่าเข้าจอเข้าใจมาหน่อยัเร็วเข้าจอเข้าใจมาหน่อย่เร็วเอ
บนี ใส่เสื้อเท่ตัวนี้อ่ะดูเสื้อหน่อยดูเสื้อหน่อยตัวแรกตัวแรก
อ เออดูเสื้อ ดูเสื้อหน่อยดูเสื้อหน่อย
ดูเสื้อ ตัวแรกตัวแรกเอ๊
เออ
ไม่มีใครมีแน่นอนคนดูอ่ะ
เอ ออ่ะทุกคนวันนี้นะครับผมมาเออ
อ่า
เอาเสื้อมานี่นะครับผมพูดเยอะไม่ได้เนาะกลัวมันจะแบบ
อ่ะ
บินอ่ะอย่าง
รู้มือรู้มือ
อ่ะอย่างนี้ใครที่สนใจนะใครที่สนใจนะผมจะให้แคปแล้วดันหนึ่งมาให้ผมแล้วก็โยนไปบ้านเขียวตรงนี้นะครับ
นี่
น้องน้ำเขียว
โยนไปบ้านเขียวตรงนี้
อ่า
มีแอดไหมมีแอดไหม
นะ ไม่มีครับไม่มี
โอเค
พี่ปาล์มยังเท่
เออ
ตัวนี้นะครับใครที่ได้ไปนะครับก็แคปแล้วโยนรูปไปช่องทางนี้เลยนะครับผมขอสิบตัวพออ่าวันนี้หลังจากที่ไม่ได้มานานมากๆหมูอร่อยมากขอบคุณครับมา
อ่า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาเอาตัวแรกเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะใครที่สนใจต้องทำยังไงพี่แทนพิมพ์ชื่อ
ได้เลย อ่า ตามด้วย
ไม่ไม่ไม่เอาพาราได้ไหม
เอาเอาเป็นใช้คำว่าอะไรอ่ะ
พิมพ์รับ
อ่า
แล้วพิมพ์ชื่อมา
อ่ารับเออรับด้วย
โอเคไหม
แล้วงั้น
ชื่อ
เออรับด้วยชื่อ
เออ เราเราก็บอกราคาพาราเขาไป
เออ
ว่าเท่านี้แล้วก็
เออ
ให้เขารับแล้วก็นี่
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกพาราแล้วให้พิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาโอเค่เอาแบบเหมือนขายเอ้ยเหมือนทุเรียนเลยอ่ะโอเคไหม
อ่า ใช คนดูเยอะจัง
ขอบคุณครับเอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย
ครับไป
มาเอาตัวไหนดีพี่แทน ตัวไหนดี
อืม เหม็นคนไม่อาบน้ำอ่ะ
อุ้ย ใครแทนเนาะ
ตัวตัวร้ายตัวร้ายตัวร้าย
อุ้ยตัวร้ายสวยไปอ่ะตัวแรกเลยเนาะ
อืม
อ่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นของผมพูดชื่ออันนี้ไม่ได้นะทุกคนน่าจะรู้อยู่นะว่าคืออะไรอันนี้เป็นของนกนะพี่บอกเลยว่า
อืม
เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ
อันนี้เป็นของ นกของนกของนกนะครับนี่
ปากกลางเลยครับเนี่ยครับตัวเล่นตัวเล่น
อ่าตัวนี้นะครับ
สีแบบว่าฉ่ำโบ๊ะ
ตัวนี้ ใช่อุ้ยรู้สึกเกรงๆอ่ะพูดไม่พูดเยอะไม่ได้อ่ะตัวนี้นะครับถ้ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมานะเดี๋ยวผมจะแจ้งพารานะครับผม
อ่า
เอาภาระเท่าไหร่แจ้งแจ้งเขาไว้ก่อนเลยดีกว่าแล้วเราก็ detail ไป
อันนี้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 อะไรดิเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้
อันนี้
ใส่ L
เป็น L ครับ L
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าปัก center กลางครับ
ขอบคุณครับอันนี้
ช่ำๆ
อันนี้ L
ภาระเท่าไหร่
พาราเท่าไหร่พี่แทน
เจ็ดเก้า
อ่ะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับเปิดตัวแรกให้ผมหน่อยเจ็ดเก้าศูนย์ครับเจ็ด
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
อ่า
เก้าศูนย์
รับพิมพ์ชื่อตามมาด้วยเอ้ยพิมพ์รับตามมาด้วยชื่อเล่นได้เลยอ่า
เออพิมพ์รับตามมาด้วยชื่อเล่นได้เลย
อันนี้ตัวแรกพี่ปากกลางนะ
อ่
ปากกลางครับ
ใครสายนี้รู้กันรู้มือรู้มือ
า
นี่ แบบนี้ยังไม่ค่อยยังไม่เคยลองเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูครับอ่ะเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
นี่
ร้อยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับเอ
สวยครับผม
อันนี้ตัวแรกตัวแรก
อ โอ้ยตื่นเต้นเว้ย ตื่นเต้นเว้ย
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ไทยหนาวไม่ครับกันแดดได้ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วเอ่
นี่กันแดด ใช
อเปิดอันนี้ให้หน่อยวะ นิดนึง
เป็นไร
อ่ะตัวนี้ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
อ๋อ
อาจจะขายยากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ เราไม่ได้เปิดให้ใส่พารา
อ่า
หรือว่าเราจะใส่พารามาเลยไหม
หรือมีคนอยากใส่พารา
เออหรือว่ามีคนอยากใส่พาราเดี๋ยวมันจะอันนี้ไหม คนใส่สูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบครับตัวนี้ตัวนี้สวยมากอ่ะใครรับเอาไปเลยครับผมให้พาราเท่านี้พอเจ็ดเก้าศูนย์พอ
ครับผม อ่ะ อ่าไซส์
ตัวแรก
L นะครับไซส์
เจ็ดเก้าศูนย์พอ
L อกสี่แปดยาวยี่สิบแปดนะครับผมตัวนี้
L L งามงาม คนเขาจะขายของห้ามถามนอกเรื่องครับอ่า นี่นี่ ตัวนี้เจ็ดเก้าศูนย์ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยอ่ะมีใครเปิดให้ผมไหมมีใครเปิดให้ผมไหมตัวนี้
เอ๊ มามา
ขอสิบตัวพอวันนี้ขอสิบตัวพอบอกเลย
ใส่ได้แบบเทสดีทุกคน
ใช่
อ่า
คนใส่หล่อมากขอบคุณครับต้องบอกเป็นตัวหนังสือเป็นนกครับตัวนี้เป็นของนกนะ
ใช่
ตัวนี้เป็นของนกใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับนี่
เออ
อ่ะ ต้องทักไปบ้านนี้นะครับ คนสูงร้อยเก้าสิบสบายมาก
สวย
อุ้ย
เลยครับ
เลยครับพอดี
รอ
สวย
เลย
รอ
เลย
ครับพี่
รอ
พอดีเลยจริงๆ
อันนี้เป็นเซ็นเตอร์ปากกลางที่สภาพกริบๆครับ
เอาพี่เพชรไลฟ์อยู่เหรอ จริงเหรอ แกขายทุเรียนอยู่ไหม ถ้าขายอยู่พอจะได้ จริงเหรอ อ่ะมาผมขอสักสามตัวมา
เอา
ขอสามตัวมา
มา
เพิ่งไลฟ์ ขายอ๋อโอเคโอเคอ่ะมาใครรับตัวนี้ให้ผมหนึ่งตัวมา
เออ
ขอสามตัวเดี๋ยวผมลงแล้ว
สามตัวชัวร์จริง
เจ็ดเก้าศูนย์ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยเจ็ดเก้าศูนย์พอ ไม่เอาเองสามตัวเอ้ย
แม่แม่แป้งใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ผมขายเหรอ
งานรีบงานรีบ
เอ้บอกการรีบ
โอเคได้เดี๋ยวผมใส่เอง
อ่าแม่แป้งพิมพ์พิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นมาหน่อยครับผมอ่า
อ่ะ เออแม่แป้งพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาให้ผมหน่อย
อ่า ถือว่าเปิดแห่เปิดแห่
อ่าถือว่าเปิดให้
อ่าเปิดเปิด
อ่า สวัสดีครับพี่วันชัยสวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เราใส่ไป ใส่ไปจันเดี๋ยวเอาไปใส่ไปจัน
เนี่ย ตัวแรกตัวแรกเนี่ยตัวแรก
อืมตัวแรเลย
พี่แค่ลองเหยียบกัน
ยังหูสึกทะลัง
เป็นจริงเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาตอนเย็นอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ่าครับ
เออ เดี๋ยวมาตอนเย็นอีกทีหนึ่ง อ่ารับสามตัวโอเคครับแม่แป้งขอบคุณคร
โอเคครับไม่ไม่ขอบคุณคร
ผมครับผมครั
ับ
บขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
อ๋อรอคอต่างกันไม่เป็นไรรายได้แกบอกว่ารายได้
อ่า อ่า รายได้ใช่ไหม
โอเคอะงั้นขออีกสองตัวได้ไหมเออขออีกสองตัว
อ่า เป็นเป็นเป็นอย่าพิมพ์รับอีกนะครับ
เออ
สวัสดีครับแม่แดง
อ่ะผมขออีกสองตัว
สวัสดีครับ
ลูกค้าคนละกลุ่มอ่าได้ไปงั้นเดี๋ยวเราจัดให้ถ้าเป็นอย่างนั้น
อ่าได้ครับ อ่าอันนี้ enjoy นะครับทุกคน
แทนกับปาล์มเอาทุเรียนอีกไหมอุ
อุ้ยถ้าลองไหม
้ ยไม่พี่วันชัย
พี่วันชัยครับ เอาครับพี่ของมา
อ่ามาเดี๋ยวของแม่แป้งเดี๋ยวของแม่แป้งสามตัวเดี๋ยวผม
เอาครับ
เดี๋ยวจัดโอเค
จะเก็บไว้ให้นะครับโอเคอ่าผ่านไปเดี๋ยวขอขอตัวอีก
เอา สายสายพัดลมไหม
อ่ะขออีกสองตัวไป
เอ อ
อ่ะทุกคน
จัดไป
ทำไมมันดูคึกคักสนุกสนุกจังวะ
ต่างคนต่างขายไม่เป็นอ่ะโอเคไปครับ
ไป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 
อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นของตัวใหม่นะพี่ที่เพิ่งได้มาตอนแรกอ่ะผมจะเอาไปไลฟ์ที่จันทร์แต่ว่าอ่ะไหนๆก็มาบุรีรัมย์แล้วเดี๋ยวเอาบุรีรัมย์ไปก่อนเดี๋ยวผมจะขนไป
สีสวยมาก
จันทร์สีสวยมาก
โอ้โหแล้ว
อันนี้เป็นของ
มากับผ้าวอร์ม
ผ้าร่ม
ผ้าวอร์มอ่ะ
พอวอม
เออผ้า
ผ้า
พอวอม
วอร์ม
วอร์ม
พอวอม
ตัวนี้เป็น เอ็มนะครับตัวนี้
นอกอ
นี่ใครบอกอากาศร้อนจัดเลยครับนี่
เป็น เอ็ม
โอ้โหแล้วไซส์แบบ
ใครที่บอกว่าอากาศร้อนอ่ะใช่จะบอกว่าภาคเหนือช่วงนี้ฝนตกนะ
หน้าใสมาก เออ
อืมอู้เหนืออู้เหนือได้กาค่ะไอ
อู้ได้จักหน่อย
ขายแบบอู้อู้เหนืออู้ไม่หล่ออ่ะ
อ่ะอันนี้เพิ่งเพิ่งมาเลยนะครับเพิ่งมาเป็น
แรงไดยูกา
อันนี้เป็นวอร์มนะครับอันนี้เป็นของผ้าวอร์มนะ
ยาไม่หล่ออ่ะ
อุ้ยสวยมาก อ่ะตัวนี้ ถ้ารับเอาไป สี่เก้าศูนย์พอ
โอ้โหพิ่มพ์พิมพ์ชื่อ
นี
ถือถือว่าแบบ
พิมพ์รับ
แบบใช่จอย
จอยๆไปไม่ได้ไลฟ์นาน รับพิมพ์รับมาเลยครับ
พิมพ์รับ ตามด้วยชื่อเล่นอ่า
เออรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย สี่เก้าศูนย์พอ่
นี
รับมีมี่
โอเค
โอ้
ขอบคุณครับ
ย
อุ้ย
ขอบคุณครับไหนขอที่เขียนหน่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอากระดาษอยู่ไหน
เอ้ยนุกนุกนุกเอาอีกเอาอีก
เอาที่เขียนนั่นน่ะที่เขียนนั่นน่ะ
นุกนุกนุก
อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
แคปแล้ว
ไอ้
เอ่อ
นั่นอยู่ไหน
มันไม่มี
แคปไปกดหนึ่งมาเลยครับแคปด้านหนึ่งมาให้ผมหน่อยครับ
มี แคป แคปหน้าจอดิ
อย่าลืมนะครับเอ่อไปบ้านเขียวนะพี่ไปบ้านเขียวนะครับไปบ้านนี้เลยไม่มีแอดนะครับอุ้ยพี่มิมี่น่ารักมากเลยั
ขอบคุณคร บนุกนุกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
อ่าขอบคุณครับมาแล้วอ่ะอุ้ยสนุกว่ะ
เหมือนแบบที่ไม่ได้ขายแล้วกลับมาขาย
เออไม่ได้ขายมานานมากเดี๋ยวอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปจันด้วยเดี๋ยวผมจะแบกไปให้หมดเลย
สนุกอะ ก็
เออได้ ขอตัวหนึ่งนะ
เออ
ของแม่แป้ง อ่ะหนึ่งแล้วเรียบร้อยพี่มิมี่อ่ะไปเดี๋ยวตัว
พี่มิมี่
อยากได้สีอะไรครับ
อ่านี่
พ่อค้าเก่งขยันน่ารักทุกคนขอบคุณครับหาตัวขนาดครูวิทูลหน่อยสิอุ้ย
ครูวิทูลไอใหญ่หน่อย เอ็กซ์ แอล วะ
ครูวิทูล
นี่
ถ้าเป็นสายกีฬา
นี่
แกจะใส่ไหมครูวิทูลแกก็ต้องเออ
เนี่ยตัวเนี้ยน่าแกน่าจะใส่อยู่
อุ้ยอย่าเอาไปให้แกดิ
ลองเปิดดูมัน เอ็กซ์ แอล ไหมล่ะ
เดี๋ยวหาตัวหล่อให้ครูวิทูลให้
อุ้ยตัวนี้นี่
ไม่ตัวนี้ก็น่าใส่ไงใส่ไปสอนไปอะไรได้อยู่ไง
เอออ่ะตัวนี้
ใส่กับกางเกงวอร์มอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองดู
น่าจะใหญ่อยู่
อุ้ยครูวิทูล ไม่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 
หาหา
ต้องต้องพื้นพื้นต้อง
เอา
เออให้ให้แกแบบสวยๆไปเลยเออนี่ตัวนี้สวย
พื้นพื้น เนี่ยแต่ตัวเนี้ยน่าจะได้อยู่
เอาได้ได้หมด
ตัวนี้สวย
อุ้ยสวย
มัน
เออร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 อมาก
อุ้ยสวยมาก
รอพอดีอ่ะ
เออ
เฮ้ย
สวยด้วยผ้าวอร์ม
แล้วเป็นเป็นผ้าวอร์มซิปหน้าโอ้โห
แกจะใส่ไหมของนกอ่ะ
ครู เอาแกชอบอะไร
เขาไม่รู้ปกติแกใส่แบบเอ้ยสวยมาก
นี่ลูกศิษย์ให้แกใส่อยู่
เฮ้ยสวยมาก
ไม่ไม่งั้นก็อันเนี้ย
แล้วใช่
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
ใส่เรียบๆอ่ะ
อันนี้แหละ
ไม่อันนี้ดูดีทรงครูพระจริงใจเลย
เฮ้ยสวยอะตัวนี้ผู้ใดห้ามเอาไป
อ่ะราคาเดิมเลยวันนี้
เท่าไหร่ แปดเก้าศูนย์
เอ้ยราคาเดิม
อันนี้สวยมาก
เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนได้ไหม
อันนี้เอาไปครับแปดเก้าศูนย์ครับ
ฮะ
นี่
พี่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับอย่าโชว์
โหตัวนี้แม่ง
โอเคครับอันนี้เป็นของนกพี่
อ่า
เอาไปเลยเพราะว่าตัวนี้งามมาก
เอาเอาให้ครูโอ้โหพี่วันชัยใช่ไหมเนี่ย
เอาให้ครูวิทูลอุ้ย พี่วันชัยของหนูครับ
พี่วันชัยขอบคุณครับพี่วันชัยผมหิวทุเรียนอยู่นะ
พารา
เท่าไหร่นะเจ็ดเก้า
อ่ะพี่วันชัยครับแปดเก้าศูนย์
โทรศัพท์ร้านอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยเราก็ต้องไป
ไปหาครูทุน
ครูวิทูล
เออได้อีกหนึ่งคอนเทนต์
โทรศัพท์ร้านอยู่ไหนอ่ะ
นี่
หรอ
ไหนโทรศัพท์ร้าน
มึงแอปโซกูใช้ไม่ได้
นั่นไม่ใช่ไง
อยู่แถวนี้
แอปโซกูใช้ไม่ได้
โอเคขอบคุณคร
ครั
บั
บอุ้ยสนุกสนุกสนุก
และแอปธนาคารก็อัปเดตอ่ะ
อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เอา อีกไหมอีกสักห้าตัวไหม
เอาอีกทุกคนอยากทุกคนอยากอยากเอาอีกไหมถามหน่อย
ทุกคนอยากให้อยากอยากยังอยากได้อยู่ไหมครับ
เออ enjoy หน่อย enjoy
อ่าตัวนี้ไปมีนกแล้วก็ต้องมีอดด
ไม่
ดีครับฟอร์ดพี่แทนปาล์มสุดหล่ออ่ะเอามาเรื่อยๆ
สวัสดีครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าเอามาเรื่อยๆได้
เออ
จัดไปจัดไป
แต่ไม่ไม่ได้ขายนานคนหนุกอ่ะ
ถ้า เออไม่ได้ไม่ได้แบบ อย่าพูดอันนี้
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ห้ามพูดว่ารถ มา
บินได้
ขอเธออย่าเลย TikTok มันน่ารัก
I I love I love I love TikTok
ที่สุดเลย จริงๆอ่ะพี่ตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ
เราหรือว่าเราเป็นเปลี่ยนเป็นพูดเป็นภาษาไอ้นี่ไหมภาษาแบบใบไม้อะไรนั่นน่ะ
บินแล้ว
อุ้ยพูดไม่เป็น อันนี้เป็นของ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะขนจะขนไปจันหมดเลยนะ
เอาออ ออาไออ่อย ไอ้แหละ
นี
ออ่ออีอัม
เรียบรี
อ่ะทุกคนแบบเรียบๆเป็นของออดอนะครับเป็นผ้าวอร์ม
ผ้าวอร์มแถบครับแถบดำนะเป็นแถบนะทุกคน นี่อันนี้เป็นแถบนะ ที่จริงใจครูพระจริงใจเลย
พี่ปาล์ม
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ปาล์ม
ใส่ไป
ตัวแม่แดงก็คือไนกี้สีขาวที่พี่ปาล์มไปใช่ไหม
ไซส์
ใส่ก่อน
ของร้านที่
อืม
โนนี่ครับ
แล้ว
โนนี่ครับ
โนนี่โนนี่
มันเอาตัวสีขาวใช่ไหม่
นี หื
ที่แม่แดง
มเอ้ยเหมือน feel ตำรวจ
อุ้ย
<laughs> feel ชุดสืบ
เออ
ชุดสืบ
เฮ้ย
ของของพี่มิมี่ตัวไหน
สวย
นี่สี่แปดยาวยี่สิบ
พี่มิมี่ตัวแรก
เท่าไหร่
เก้าสี่เก้า
อ่ะสี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับผู้ใดครับเอาไปเลยครับสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ เอ
ค่าส่ง
เออเอาไปเลยครับ
อ
ค่าส่งเท่าไหร่
พิมพ์รับและตามมาด้วยชื่อได้เลยครับ
โนนี่ครับกริบ
ตัวนี้ประมาณ M ครับ เอ็ม แอล
เป็นแถบนะทุกคน
ค่าเดินทาง
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ใครรับตัวนี้เป็นออดอนะ
สี่เก้าศูนย์นะ
อ่าแล้วสวยๆเลยครับผม
พี่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ ไซส์ เอ็ม แอล
อ่า
ใช่แล้วซิปหน้าด้วยสภาพกริบมากครับทุกคน
ซิปหน้าแบบนี้เลยครับ
ใส่แบบ feel ผู้กองอ่ะ
นี
นี
เป็นของใหม่นะ
่
่ใช
เพิ่งมา
ใช่
่
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่จริงๆครับรับประกันพี่เล็ก
แล้วคือใหม่อ่ะใหม่จริงๆ
พี่เล็กครับผม
ครับ
บัญชีไหนนี่
บัญชีประกรณ์สัตว์อันเก่า
ไม่ได้ขายนานมากตื่นเต้นมาก
เท่าไหร่นะพี่ฟอร์ด
สี่เก้าศูนย์ครับวันนี้เอาไปแบบ มีแถบขาวไหมครับอ่าพี่การ์เด้นเตรียมเลยครับ
อ่ะ
แป๊บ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 หนึ่งครับพี
พี่ อ๋อ
่
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่เล็กแถบไปคนหนึ่งเรียบร้อย
อ่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ขอบคุณคร
า
แป๊บหนึ่งครับพี
ับ อุ
่
นี่ไหม้แถบขาวไหม
ย มันมากแถบขาวแถบขาวแถบขาว
ตัวนี้น่าจะล้วนหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่อุ้ยมาแล้วครับอุ้ย
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอาน้ำเงินมาหน่อยจะให้ถ่ายรูปให้ดู
นี่ให้ดูนะครับว่าใหม่มากจริงๆใหม่มากแล้วบอกเลยว่าเป็นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพูดเยอะไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลิวนะพี่แบบนี้นะ
ไม่
ดูไม่ เป็นประกรณ์เลยอะค่ะ
เนี่ยครับคุณประกรณ์
เออ
ใครถามหาแถบขาวแต่อันนี้ขาวไม่เต็มแขนเท่าไหร่ครับแต่ใหม่มากใหม่มากครับ
อ่ะอันนี้เป็นของ
คือแบบพูดเยอะไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่แบบ
อันนี้อันนี้ต้องแบบต้องพูดแบบเบาๆช้าๆนะครับ
อ่า
พูดเบาพูดเบาด้วย
เอ่อพี่แทนฝากเอาไอ้นั่นไปแชร์หน่อย
ดูไม่เป็นประกรณ์เลยอะ
แอปฟ้า
เอา
เอาเข้าแล้วก็ไปแชร์หน่อยอ่ะตัวนี้นะครับเป็นของออดอนะ
อ่ะ
อ่า
พี่ สวยมากจริงๆและบอกเลยว่าเป็นของ
แล้วแล้วเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วมันใหม่มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใหม่มาก
ใช่ อุ้ยขอบคุณครับ พี่วันชัยมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าขอบคุณครับพี่วันชัย
อุ้ยอันนี้สวยมากอุ้ยใหม่มาก
สวยมาก
โอ้ยผ้าล่มด้วยโอ้โห
ไซส์ ใช่ ไซส์ เอ็กซ์ แอลเนี่ย
อุ้ยเอาอันนี้ไปให้คุยทุนไหมเปลี่ยนไหม
ได้ได้ได้แล้วแต่
แกน่าจะชอบแบบเนี้ย
มันตัวไหนเออเอาที่เหมาะกับแก
เออ
ต้องถามพี่พี่วันชัย
เพราะว่าอันนี้สวยมากได้ไม่แกแกโอเคอยู่แล้วแหละ
อืม
อ่าแต่นี่สวยสวย
อุ้ยสวยมากเลยเนาะ
ใช่ไม่มันพอดีไอ้แกด้วยไงแกตัว
สวย
เออ
ใหญ่พอดีอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
เออตัวนี้น่าสนใจกว่า
สวย
เออ
โอ้อันนี้ดูดีรอ
เนาะ สวยมากเลยเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะพี่วันชัยว่าไงครับ
พี่ชัยอยากเอาตรงไหนให้พี่วิทูลครับพี่
อุ้ยสวยมาก อุ้ยแต่ข้าก็อยากได้อยู่นะ
นี่เองเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้สวยกว่า
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ดูดีมากเลยอ่ะไม่ไม่ตัวนี้กูเก็บดีกว่า
อุ้ยออกไปหลายตัวแล้วนี่
จริง
ตัวไหนก็ได้พี่วันชัยบอก
เออ
โอเคโอเค
ฟอร์ดเยอะแล้วน่ะ
ไม่ไม่ตัวนี้แบบเขาเขาโละออกหมดแล้วไงนุ่นเขาโละเสื้อออกหมด
ไปไปไปตัดสินใจไปเองอ่ะ
ดีกว่าเอาไปเที่ยวจันทร์ดีกว่าเอา
อ่ะตัวนี้
ไอ้ ถ้าแชร์ที่หัวกูแชร์
อ๋อนี่ทำนี้
ไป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 